สวัสดีครับ วันนี้ทางเจ้าของเพจน้องขี้เกียจวิธีการทำโจทย์นะ จะมาเฉลยข้อสอบ PAT 1นะครับ ปี 65 นะ เรามาดูกันดีกว่าว่าข้อนี้เนี่ยเขาให้ทำอะไรบ้างนะ ก็คือเขาให้กขคมาแล้วเช็คว่าข้อไหนเนี่ยถูกบ้างถูกไหม ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่าเราจะทำยังไง อย่างเริ่มที่ข้อแรกเนาะ ข้อแรกเนี่ยกำหนดเอกภพสัมพัทธ์เป็น 0 1 2 ถูกไหม ทีนี้วิธีการก็คือนำไปแทนนะ ในเงื่อนไข แล้วเงื่อนไขของเราเป็นยังไง เงื่อนไขของเราเป็น for all ถูกป่ะ หมายถึงอะไร for all หมายถึงว่าทั้ง 0 1 และ 2 เนี่ย ต้องเป็นจริง ต้องเป็นจริง ทุกกรณี ทุกกรณี ข้อสรุป ถึงจะเป็นจริง แบบนี้นะ ข้อสรุปถึงจะเป็นจริง ก็คือ เราลองดูนะ เอา for all ใช่ไหม x มากกว่า 0 ดูนะ เราเริ่มด้วยการใช้ 0 เป็นตัวเช็คก่อนว่าจริงไหมนะ แล้ว ถ้าแล้วใช่ไหม 3 absolute x ลบ 1 น้อยกว่าหรือเท่ากับ x บวก 3 แบบนี้ ถูกป่ะ ทีนี้เรามาดูกันดีกว่าว่ายังไงต่อ ก็คือ x เนี่ยมันมากกว่า 0 x มากกว่า 0 จริงไหม ก็คือ 0 มากกว่า 0 จริง 0 มากกว่า 0 จริงไหม ก็คือคำตอบก็คือไม่จริง แต่แค่นี้เราก็รู้แล้วว่าข้อนี้จะเป็นจริงหรือเปล่า เพราะว่าถ้าแล้วเนี่ยก็คือ false ไปหาจริง หรือว่า false ไปหาเท็จ เอ้ย ไปหาเท็จหรือจะไปจริงก็เป็นจริงกันทั้งคู่เลยนะ แบบนี้ จริงทั้งคู่เลย ก็คือแบบนี้นี่เอง ก็คือคำตอบก็คือจริงเนาะ ข้อแสดงว่า0เนี่ยเป็นจริง เป็นจริงหมด แล้วลองมาเช็คข้ออื่นต่อ ก็คือ 1 1เนี่ย 1เนี่ยมากกว่า0ถูกป่ะ 1 มากกว่า 0 ถ้าแล้ว 3 absolute 1ลบ 1 น้อยกว่าหรือเท่ากับ absolute 1บวก 3 ไหม ก็คืออันนี้ก็เป็นจริงนะ ถูกป่ะ จริง แล้วก็ถ้าแล้วใช่ไหม ก็จริงเนี่ย เดี๋ยวพี่เขียนตรงนี้ให้ ก็คือจริงเนี่ย ถ้าแล้ว แสดงว่า ขึ้นอยู่กับไอตัวข้างหน้าว่าจะเป็นจริงหรือเป็นเท็จถูกปะถ้าเป็นจริงก็คือเป็นจริง แต่ถ้าเป็นเท็จก็คือเป็นเท็จแบบนี้ แสดงว่าเงื่อนไขข้างหลังเนี่ยสำคัญจะเป็นตัวกำหนดถูกปะ ก็คือ3คูณกับ0น้อยกว่าหรือเท่ากับ4ไหม ก็เป็นจริงถูกปะ ก็คือจริงดังนั้น1เนี่ยก็ถูกอีก อ่ะแล้วอันสุดท้ายก็คือเลข2ถูกปะเลข2แป๊บนะ พี่เปลี่ยนสีแป๊บอ่ะก็คือข้อ2ถูกไหม2เนี่ยมันมากกว่า0อยู่แล้วถูกปะแสดงว่าอันนี้เป็นจริง แล้วก็3คูณกับ absolute 2ลบ1น้อยกว่าหรือเท่ากับ absolute 2บวก3แบบนี้ ก็คืออะไร ก็คือ3น้อยกว่าหรือเท่ากับ5ก็จริงถูกไหม ดังนั้นจริงกับจริงได้กลายเป็นจริง ดังนั้นข้อกอไก่เนี่ยถูกปะ ก็ตัดช้อย ข้อ4ทิ้งไป อ่ะน้องคนไหนที่ยังจดไม่เสร็จจดให้เรียบร้อยนะแล้วพี่จะทำข้อขอไข่กับคอควายแล้ว พี่ขออนุญาตลบนะ ต่อไปข้อขอไข่เนี่ยเขาบอกว่านิเสธของ for all x มากกว่า0เนี่ย แล้ว for some 2x น้อยกว่าหรือเท่ากับ3คืออะไรถูกไหม อ่ะจริงๆมันทำแบบนี้ได้เลยก็คือ นิเสธถูกปะคำว่านิเสธ สิ่งที่เราต้องจำได้ของข้อขอไข่ก็คือสมบัติ A ถ้าแล้ว B จะมีค่าเท่ากับนิเสธ A หรือ B แบบนี้ถูกไหม ก็คือจะกลายเป็น นิเสธของ ax มากกว่า0แบบนี้ก่อน อันนี้ใส่วงเล็บไว้ ก็คือนิเสธแบบนี้ถูกไหมแล้วก็หรือ for some 2x น้อยกว่าหรือเท่ากับ3แบบนี้ถูกปะ แล้วนิเสธกระจายเข้าไป กลายเป็น for some x น้อยกว่าหรือเท่ากับ0แบบนี้ เนอะหรือ for some x 2x น้อยกว่าหรือเท่ากับ3น้องส่วนใหญ่เนี่ยจะพลาดจุดนี้ ก็คือจุดนี้นะจุดนี้เลย ก็คือเราด้านตรงข้ามของ0เนอะก็เหมือนกับว่าอันเนี้ยเป็น0ถูกไหม มากกว่าอยู่ แล้วเวลาด้านตรงข้ามเนี่ยเราก็ต้องเอาแบบนี้มา เป็นจุดเข้มๆแล้วก็พุ่งไปอีกฝั่งหนึ่งแบบนี้ โอเคไหม ก็คือแสดงว่า ถ้าเราใส่นิเสธใช่ไหมนิเสธก็คือนิเสธทั้งหมดนี้เลย นิเสธเข้าไปกลายเป็น for some a เอ้ย for all x x มากกว่า 0 และถูกไหมต้องเป็นและ for all 2x มากกว่า 3อ่ะดังนั้นข้อขอไข่เนี่ยถูกไหม น้องคนไหนที่จดไม่ทันเนี่ยพอสไว้ก่อนนะ แล้วก็จดแล้วพี่จะเฉลยข้อขอควายแล้ว โอเค ข้อคอควายนะก็คือเขาบอกว่าสมมูลกับไอ้ตัวนี้จริงไหม สมมูลจริงไหมก็คือ เราใช้สมบัติ A ถ้าแล้ว B เนาะ สมมูลคือเท่ากันนั่นเอง นิเสธ A หรือ B แบบนี้ถูกป่ะ ก็กลายเป็นนิเสธของ ax x มากกว่า 0 แล้ว for some 2x น้อยกว่าหรือเท่ากับ 3 แบบนี้ ก็จะกลายเป็นอะไร กลายเป็น for some x x น้อยกว่าหรือเท่ากับ 0 แบบนี้ถูกป่ะ แล้วก็หรือ for some x 2x น้อยกว่าหรือเท่ากับ 3 แบบนี้ถูกไหม ดังนั้นข้อคอควายเนี่ย ก็ถูกอีกนะแสดงว่าข้อนี้เนี่ยตอบกอไก่ขอไข่คอควายถูกต้อง ไว้เจอกันข้อถัดไปนะครับ